One, two, three, come on!
Come on, come on. ครับมาลองดูหมายนี้นะครับน้ำมันไหลไม่แรงเลยนะครับคือท่อน้ำที่ไหลลงบ่อดินเนี่ย มันจมอยู่ มันจมในในในระดับน้ำในบ่อบ่อดินนะครับ จมจากระดับน้ำในบ่อดิน คิดว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ ถ้าระดับน้ำท่อเนี่ยสูงกว่าผิวน้ำในบ่อบ่อดินนะครับมันจะดีกว่า ไม่ค่อยเห็นมีตัวนะครับ ไม่ค่อยเห็นมีตัวที่ว่ามาเล่นน้ำอยู่ เดี๋ยวลองดู หลุด โอ้ยหลุดครับ กระสูบไส้บิ๊กเลยโอ้โหเสียดายมาก ตะโขงางเลยครับ โอ้โห ตะโขงางเลย ไซส์ใหญ่มากนะครับตะโขงางเลยครับ โอ้โหเสียดายตัวแรกหลุดไปแล้ว อย่าลุ้นนะครับ อย่าลุ้นนะครับ โอ้โห อย่าลุ้นนะพี่น้อง โอเคนะครับกระสูบไส้สวยมาก เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ติดแน่นหน่อย ไอตัวแรกนู้นก็น่าจะไซส์ประมาณนี้ครับแต่ว่า ตะขอนี่ง้างเลย ไอตัวนี้โดนเต็มๆเลยนะครับตรงขอบมุมปาก สวยมากนะครับก็ไซส์ประมาณสัก น่าจะกิโลกว่าๆนะครับ กระสูบไซส์บิ๊กนะครับ กับเหยื่อ ปลากรายนะครับเหยื่อปลากรายไซส์สวยมาก อ้วนตับ โอ้โห โดนก็ตะขอเกือบ ตะของ้างเลยนะครับ ง้างเลยดีที่ว่าติดแน่นนะครับถ้าติดไม่แน่นเนี่ยโอ้โหตัวนี้เรียบร้อยอีก โอเคเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ เผื่อมีตัว กัดอีกนะครับ โอเคครับถ่ายภาพก่อน ถ่ายภาพนิ่งก่อนภาพสวยๆ น่าจะย้อนแสงนิดนะครับ ถ่ายภาพกันหน่อย สุดยอดมากครับ ลองดูตรงนี้นะครับไม่มีก็คือไม่มี โอ้ยก็คือ โอ้ หลุด มีตัวนะครับหลุด โอ้ เสียดายมากหลุดนะครับ ยังตามอยู่นะ สวยมากนะครับ เมื่อกี้ตีไปนะครับหลุด กัดครั้งนึงนะครับแล้วนะครับเมื่อกี้หลุดช่อนใช้สวยมากนะครับ ช่อนใช้ประมาณสักสามขีดใช้ปลาเค็มนะครับ กับเหยื่อ ป๊อป สายป๊อปนะครับ โอเคท้องป่องเลย เดี๋ยวลงตีไปเรื่อยๆนะครับสุดยอดมากครับ ครับสวัสดีครับน้าๆนะครับเมื่อตอนเช้าที่ลงมาตีปลาก็ไม่ได้ทักทายกันนะครับวันนี้ก็ มาออกหมายก็ได้ผลนะครับ ได้ตัวนะครับกระสูบหนึ่งตัวกับหมายบ่อดินนะครับเมื่อเช้าลงหมายบ่อดินเสร็จแล้ว ได้มาตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ พอตีไปสักระยะนึงก็ไม่กัดเลยนะครับ ปลามันเคี่ยวมาก แล้วพอมาตีที่หมายทุ่งนาเนี่ยก็ช่วงแรกๆก็ลมเงียบอยู่พอตีได้นะครับแต่ตอนนี้ลมแรงมากแล้วก็สภาพหมาย ทุ่งนานะครับนาบริเวณนี้ถ้ามีต้นข้าวสักหน่อยนี่ปลาจะ ปลาจะมีนะครับเพราะว่าบริเวณใกล้ๆเนี่ยมันจะมีร่องปาล์มร่องอะไรอยู่มีปลา เสร็จแล้ว ชาวบ้านนะครับก็เพิ่งทำนาไถ เพื่อที่จะทำนานะครับ แล้วน้ำมันท่วม ไม่มี ไม่มีต้นข้าวนะครับต้นข้าวต้นหญ้าไม่มีปลามันก็ไม่มีที่จะหลบภัยนะครับ มันก็เลยไปอยู่จุดอื่นซะมากกว่า แต่ถามว่าตัวมีไหมนะครับตัวมันก็มีแต่ว่ามันจะน้อยนะครับ วันนี้นะครับคิดว่า ลมแรงแบบนี้ถ้าว่าตีต่อนี่คงจะไม่ไหวแล้ว คงจะไม่มีตัวออกมากัดนะครับ คิดว่าคงได้สามตัวสามแต้มนะครับ ได้คลิปมาสองคลิปก็โอเคนะครับปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง เอ่อไม่ได้คลิปนะครับเสียดายมาก ตัวหนึ่งได้มา โอเคนะครับสำหรับนานาที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในคราวต่อไปนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.